สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้นะคะ พบกับวรดาผ้าคามอีกวันหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นวรดาผ้าคามก็ขอขอบคุณ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่น้องๆทุกคนนะคะ ให้ความดูแลและสนับสนุนและอุดหนุนวรดาเลยมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ถึงมากถึงน้อยก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ของเราคุยคนเราคุยกันได้นะคะ คุยกันได้ไม่ซื้อก็ไม่ว่าอะไรนะคะ ขอให้โทรมาถาม ขอให้โทรมาคุยกันนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด ขอฝากช่อง YouTube น้อยๆของวรดาผ้าคามได้ พันซับขยับขึ้นไปนะคะ ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ยอดของวรดาผู้ติดตามยังไม่ถึงพันคนยังไม่สามารถที่จะอัดคลิปได้นะคะโอ้ยยังไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้นะคะ ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคน มีโทรศัพท์หลายๆเครื่อง มีลูกมีหลานอะไรก็ช่วยกดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ ถ้าวรดาผ้าคามไลฟ์สดได้ก็จะสามารถจับสินค้าให้ดูได้ถนัดกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้เราก็ลงคลิปก็ถือว่าโอเคนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็ไม่มีอะไรมารีวิวขายนะคะ แต่มารีวิวโชว์นะคะ เพราะลูกค้าทั้งหมดที่วรดา ตัดเสื้อผ้าก็ส่งไปให้เยอะแยะมากมายแล้วนะคะ แต่ว่าวรดาก็ไม่ได้เคยเอามารีวิวนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าสวยสวยมากแล้วก็อยากรีวิวให้ชมนะคะ จะเป็นผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงผ้าชิ้นนะคะ แต่ไปตัดเป็นกระโปรงนะคะ ขอโชว์เลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นหมักไหมนะคะ เป็นผ้าถุงหมักไหมนะคะ อันนี้สวยงามมากนะคะ เป็นผ้าถุงหมักไหมนะคะ ตัวนี้สวยงามมากนะคะ หมักไหมเพิ่งตัดมากำลังจะจัดส่งให้นะคะ เนี่ยคะ เป็นหมักไหมนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นหมักไหมนะคะ ซื้อผ้ากับวรดาผืนละแปดร้อยค่าตัดตัวละหกร้อยนะคะ พวกกระโปรงนะคะ รับตัดได้นะคะ ถ้าเป็นกระโปรงธรรมดาเราอย่างเงี้ยก็หกร้อยนะคะ แต่นอกจากเป็นแปดชิ้นเก้าชิ้นก็จะแปดร้อยนะคะ แต่อันนี้หกร้อยเลยนะคะหกร้อยถูกๆนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ของของของคุณนางนะคะ ของน้องนางนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นหมี่บักใหม่สวยงามมาก เนื้อแน่นนะคะ ซับกาวอย่างดีนะคะ สวยงามมากนะคะ ซับกาวเนื้อแน่นค่ะ ใส่งามงามนะคะ เพราะวรดาก็จะจัดส่งให้วันนี้นะคะ สวยค่ะ สวยงามงามมากนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไปตัดผ้าถุงก็สวยนะคะ ไปตัดผ้าถุงปกตินะคะ ตัดใส่ก็สวยนะคะ นี่คือของคุณน้องนางนะคะ คุณน้องนางนะคะ ต่อมาก็เป็นของเอ่อคุณพี่ อาณานะคะ คุณพี่อาณาก็สวยงามนะคะ อันนี้ ผ้ารุ่นนี้ก็ไม่แพงนะคะ ตัดได้สวยผืนหนึ่งห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ผ้ารุ่นนี้นะคะ นี่นะคะ ตัดได้สวยสวยกระโปรงรูดหัวเอวเหมือนกัน ค่าตัดตัวละหกร้อยนะคะ บอกเอวบอกสะโพกบอกความยาวได้เลยนะคะ กระโปรงนะคะ แต่ถ้าเป็นเสื้อก็ต้องส่งตัวอย่างกลับมานะคะ เพราะว่าเสื้อจะตัดยากบางทีเขาจะไม่เข้ารูปนะคะ สวยไหมคะ ซับกาวอย่างดีด้วยนะคะ ซับกาวอย่างดีนะคะ อันนี้ของคุณพี่อาณานะคะ อาณานะคะ อาณานะคะ จะส่งให้วันนี้นะคะ สวยสวย ส่งรูปภาพให้ดูแล้วค่ะ ชอบมากเลยคุณพี่อาณาชอบชอบเนื้อแน่นค่ะ แล้วใส่ไปวัดไปนั่นไปนี่ได้สบายเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ใส่กับเสื้อผ้าสีแดง สีคราม สีครีม สีขาวได้ครบทุกสีเลยนะคะ อันนี้คือของลูกค้าที่ตัดไปแล้วนะคะวรดายินดีรับตัดนะคะ และอันนี้อีกก็เจ้าหนึ่งนะคะ อันนี้ของคุณพี่ สมนึกใช่ไหมอองฟอง สมนึกใช่ไหม ที่ที่ส่งไปนะคุณพี่สมนึกใช่ไหม นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นทรง ทรง A บวกหางปลานะคะ คำว่าทรง A บวกหางปลาคือด้านหน้าจะเป็น A นะคะ แต่ด้านหลังจะเป็นย้วยนะคะ เขาเรียกว่า A บวกหางปลา มันจะย้วยนิดๆ มันจะไม่ใช่หางปลาทั้งหมดนะคะ ถ้าหางปลาทั้งหมดมันจะตอบตอบขาลงไปแล้วจะใส่ยากนะคะ อันนี้มันจะย้วยนะคะ ทรงนี้เนี่ยจะสวยงามมากเวลาเรายืนอยู่เหมือนเหมือนนางหงส์นี่ค่ะ เพราะว่าข้างหลังจะย้วยลงนิดนึง วรดาจะใส่ประจำเลยนะคะ กระโปรงทรงนี้ เพราะวรดาเริ่มแรกวรดาก็ได้มาจากตอนแต่งงานลูกสาวคนโตนะคะ ก็คือทางร้าน ทางร้าน ออกทรงให้สวยงามมากเลยนะคะวรดาก็เลยเอามาเป็นแพทเทิร์นตัดขายนะคะ เห็นไหมคะสวยสวยสวยเป็นย้วยนะคะ เป็นย้วยเลยนะคะวรดาจะขึ้นยกให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ซื้อจากวรดานะคะ ค่าตัดตัวละหกร้อยเหมือนกันนะคะ ใครสนใจอยากตัดก็ได้นะคะ ตัดกระโปรง หนึ่งอาทิตย์ อย่างเร็วอย่างช้าสองอาทิตย์นะคะ แต่ไม่ถึงหรอกเราพูดเผื่อไว้บางทีช่างช่างงานเยอะนะคะ ช่างงานเยอะก็เรานัดเผื่อแต่ไม่ถึงหรอกค่ะ ไม่ถึงสองอาทิตย์อยู่แล้ว นี่ก็ กีบนะคะ กีบหน้านะคะ ตัวนี้กีบหน้านะคะ กีบหน้าสวยงามนะคะ อันนี้ก็ซื้อผ้าจากวรดานะคะ ผ้านิ่มๆนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าสีตะกอนะคะ สีตะกอ อันนี้เอวสามสิบสามนะคะ สวยใส่ง่ายเดินสบายสีส้มนะคะ ผ้าชิ้นนี้มีสองชิ้นนะคะ ยังมีอีกนะคะหนึ่งชิ้นนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็แอป แคปหน้าจอโทรหาวรดาได้นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผ้าชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะสวยงามไหมคะ สวยสวยนั่งสบายเดินสบายนะคะ เป็นเป็นลายหมีเล็กนะคะ ลายหมีเล็กสวยงามนะคะ ใส่ไปวัดก็ได้งานแต่งงานอะไรได้หมดนะคะ งานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ได้นะคะ ตัดฝากแม่ๆก็ได้ ตัดฝากญาติพี่น้องก็ได้นะคะ เพราะเราไม่ได้เห็นหน้ากันใกล้ๆแล้วก็เห็นกันทางโทรศัพท์ก็เหมือนกับใกล้กันเหมือนเดิมนะคะ ทุกวันนี้ไม่ไม่ไม่ต้องไปจุ๊บจุ๊บไปใกล้กันก็ได้นะคะ จุ๊บจุ๊บในโทรศัพท์ก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจหรือไม่เข้าใจอะไรก็โทรหาวรดาผ้าคามได้นะคะ หรืออยากให้วรดาผ้าคาม อ่าส่งให้ดูอีกก็ได้นะคะ ก็โทรมาหานะคะ เป็นบางเวลาได้ทุกเวลาได้นะคะ บางทีคำว่าบางเวลาก็คือหมายว่าบางครั้งวรดาก็ขายของหรือติดห่อของให้ลูกค้าอยู่ก็จะตอบช้านิดหนึ่งนะคะ เพราะวรดาทำงานคนเดียว ก็คนผู้ช่วยก็คือน้องอองฟองนะคะหลานสาวเพราะเธอยังไม่ไปโรงเรียนพ่อกระไรอยู่นะคะ ช่วงโควิดอย่างเงี้ย ก็จะไปจ้างเขาก็เรายังขายไม่ดีมากเท่าไหร่แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ บางวันก็มีลูกหลานเขาก็ออกมาช่วยแต่มาแพ็คของช่วยนะคะ เปิดร้านวรดาก็เปิดคนเดียวเพราะร้านเราก็ไม่ได้เปิดยากแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เปิดง่ายทำประตูใหม่นะคะทำประตูใหม่เทพื้นใหม่นะคะ เปิดง่ายสบายฝนตกก็ไม่เปียกไม่แฉะ แต่จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็บางทีฟ้าฝนตก เราก็ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลัวฟ้าร้องฝนตกนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็ขอรีวิวสินค้าของลูกค้านะคะอ๋อลืมไปอย่างหนึ่งของคุณแม่เกสรชุดแสกก็จะส่งให้วันนี้นะคะ คุณแม่ค่ะแต่แต่ลูกลูกพับไปแล้วลูกลืมเอามารีวิวนะคะ สวยมากค่ะชุดแสกชุดแสกของคุณแม่นะคะ ชุดแสกของคุณแม่ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชุดละพันห้านะคะ แต่ว่าเอ่อไม่ไม่ใช่ชุดนี้นะคะ ของคุณแม่เกสรคนวรดาพับลงไปแล้วลืมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตามแบบตามที่เราต้องการนะคะ ตามที่เราต้องการสั่งตัดได้ขอผ้าชิ้นไหนชิ้นนั้นนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่อุดหนุนที่ดูแลวรดาเรื่อยมานะคะ ที่ทางใกล้ทางไกลมาซื้อที่หน้าร้านก็เหมือนกันนะคะวรดาจะมีของแถมให้เรื่อยๆนะคะ บางครั้งลืมก็ทักท้วงด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บางทีก็ สลับเปลี่ยนกันไปนะคะ ของแถมก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างเดียวตลอดไปนะคะขอขอบพระคุณมากๆทุกคนนะคะ ที่ดูแลและอุดหนุนวรดาเรื่อยมา ขอฝากช่อง YouTube น้อยๆนะคะวรดาผ้าคามนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ See you again.